เอาเรามาทำไมนี่สามคนสี่คนเนี่ย
ข้ามไปทำงานครับ
จะข้ามไปทำงาน
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าเขาไม่ให้ข้ามไปฝั่งนู้น
ทราบครับ
ทราบ แล้วเราเนี่ยมาจากไหนนะ
ผมอยู่เชียงรายครับ
อยู่เชียงราย
ครับ
แล้วคนนำพานี่ล่ะ ชื่ออะไรนะคนนำพา
จอครับผม
ชื่อจอ
ครับ
รับเขามาเสียค่าจ้างกี่บาท
คนละสามร้อยครับผม
คนละสามร้อย
ครับ
รู้ไหมว่าผิด
ผิดครับรู้ครับ
อ่า แล้วจะพาเขาข้ามไปที่ไหน
ข้ามแถวทุ่งนานี่ครับ
ข้ามทุ่งนาแล้วจะข้ามไปฝั่งฝั่งไหนพม่าหรือที่ไหน
ครับข้ามไปฝั่งเขา เราจะไปข้ามไปฝั่งพม่าครับผม
ข้ามไปพม่านะ
ครับ
แล้วน้องผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อนิวครับ
ชื่อเนียว
ครับ
ผู้หญิงล่ะ ชื่ออะไรผู้หญิง
ชื่อเอิญค่ะ
ชื่อเอิญ
ค่ะ
แล้วอีกคนนะคะ
ชื่อแนน
ชื่อแนน
จนครบคุณลักษณะให้คนต่างด้าว